วันนี้เราอยู่กับรถ Benz E-Coupe ครับ คันนี้นะครับมาใส่เป็น interface ครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้า interface นะครับ เข้าไปที่หน้าจอ Android ได้แบบนี้เลยครับ มาพร้อมแผ่นทัชสกรีนนะครับ สามารถทำให้จอเดิมของรถนะครับทัชสกรีนได้ครับ แล้วเราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ขึ้นมาเล่นบนหน้าจอได้เลยครับ ตัวนี้จะมี Google Play Store นะครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ขึ้นมาเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันครับ เราสามารถที่จะเปิด YouTube นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้เราเลือกรับชมนะครับ เราไปชมกันสักอันหนึ่งครับ เพิ่มลดเสียงจากพวงมาลัยได้นะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมครับ YouTube ครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ด้วยครับ อันนี้จะเป็น Google Map นะครับ สามารถนำทางด้วยเสียงได้นะครับ ใช้ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับทีวีออนไลน์นะครับ เราก็ยังสามารถดูได้ด้วยครับ เราเข้าไปที่แอป เอ ไอ เอส Play ครับ ก็สามารถดู สามห้าเจ็ดเก้า นะครับ ดูได้หมดทุกช่องเลยนะครับ กล้องมองหลังเดิมสามารถทำงานได้เหมือนเดิมครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอเลยครับ เส้นยังเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่สนใจการติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage ออดิโอทุกสาขาได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันในวิดีโอถัดไปวันนี้สวัสดีครับ